อาจารย์อยากจะเสนอทางการไทยรัฐบาลไทยให้ให้ปรับท่าทีให้วางท่าที กันใหม่หรือไม่อย่างไรกับกรณีนี้ครับอาจารย์
เออผมผมคิดว่ารัฐบาลไทยครับธงก็มีแล้วก็คือพัฒนาความกับประเทศจีนให้ได้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับเอ่อนั้นเนี่ยนะครับก็จะไปบอกให้เขานะครับปรับเปลี่ยนโดย ลดการพึ่งจีนเนี่ยก็อาจจะยากสักนิดนึงก็เลยคิดว่า
ใช่
รัฐบาลจะเดินยังไงก็เดินไปแต่ว่าควรมีข้อพึงระวังไว้นะครับก็คือ
ครับ
เข้ามาช่วยในบทบาทที่เหมาะสมในสัดส่วนที่เหมาะสมบางอย่างเราต้อง มีบทบาทนำจากจีนนำได้นะครับแต่ไม่ใช่
ครับ
ในระยะเวลาเร็วแบบนั้นนะเราก็จะขาดอิสระในการตัดสินใจทั้งที่มันเป็นอธิปไตยของเราเป็นชายแดนของเรานะครับเพราะฉะนั้นสรุป
ครับ
จะร่วมมือกับจีนในการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็ร่วมมือไปพัฒนาความที่พัฒครับแต่ว่าประเทศไทยก็มีบทบาทนำในบางมิติแล้วอาจจะชูบทบาทของไทยในการดึงประเทศอาเซียนหลายๆประเทศเนี่ยเข้ามาร่วมแก้ไขซึ่งมันมีแพลตฟอร์มตรงนี้ซึ่งไทยเล่นได้นะครับ
ครับโอเคเห็นด้วยครับอาจารย์กราบขอบคุณมากครับอาจารย์
ขอบคุณนะคะอาจารย์ดุริยภาคค่ะ
ขอบคุณครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์ดุริยภาคปีชารัตน์ค่ะ
จากรัฐศาสตร์
ค่ะ
มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ใช่ค่ะ
เสียดายจริงๆคือสัญญาณโทรศัพท์
มันฟังขาดขาดเป็นบางช่วงเนาะ
สัญญาณโทรศัพท์ของอาจารย์ดุลยภาคมันสะดุดมันกระตุกเป็นเป็นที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 ทำให้ฟังยากมาก
บางช่วง
ต่อไปต้อง tune up เทคนิคนิดหนึ่งต้องให้แกเดินหาเทคนิคนิดหนึ่ง <laughs> เดินหาสัญญาณ
เออ
หรือไม่นี่ต้องบอกแกบอกอาจารย์อย่าใช้ small talk ไม่รู้แกใช้ small talk หรือเปล่า
ไม่หรือบางช่วงก็ฟังชัดนะแต่พอเข้าเนื้อหาประเด็นสาระฟังไม่ชัดซะงั้น
อืม โอ้เสียดายเสียดายเสียดายจริงๆ
อืม แต่ก็จับความได้นะข้อเสนอของอาจารย์อืม
คือสรุปก็คือไม่รู้ล่ะ ใครก็แล้วแต่มา take action มาเปิดการแสดงในเขตประเทศไทยภาพที่ปรากฏก็คือต้องอยู่ในสายตาของทางการไทย
อืม
และภาพของทางการไทยต้องเป็นฝ่ายนำ
อืม
ไอ้การที่แสดงบทบาทนำในการ แก้ปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันทำได้หลายรูปแบบเมื่อสักครู่ก่อนวางสายอาจารย์บอกว่า อย่างหนึ่งที่ควรจะเป็นก็คือประเทศไทยคุณ จะยกให้เป็นวาระระดับภูมิภาค
อืมเพราะเป็นปัญหาร่วมไงอืม
เพราะมันเป็นปัญหาร่วม
ของหลายชาติอืม
ก็ควรจะมีบทบาทในการประสานระดับรัฐบาลด้วยกันก็คือรัฐบาลเมียนมารัฐบาลกัมพูชาและรัฐบาลลาว
ค่ะแล้วก็ไทย
และเผลอๆอาจรวมถึงรัฐบาล รัฐบาลเวียดนามรัฐบาลปักกิ่งด้วย
เออในภูมิภาคนี้
มานั่งรวมตัว ในระดับรัฐบาลคุยกันพร้อมหน้าพร้อมตาประสานเป็นแผนเดียวกันสักครั้งหนึ่งปฏิบัติการพร้อมๆกันสักครั้งหนึ่งถ้าอย่างนี้ภาพไทยจะนำนำในการที่จะปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์
อืม
ถูกไหม
อ่ะ
แต่ภาพขนาดนี้ หลิว ไปเนปิดอร์ แล้วบินมาดอนเมืองจากดอนเมือง ข้ามไปที่แม่สอดจากแม่สอดไปที่เมียวดีไปสองวันซ้อนวันที่สองน่าสนใจ ข้ามไปที่เมียวดีไปนั่งคุยกับตัวแทนรัฐบาลทหารเมียนมา
อืม อืม
ไปคุยกับระดับพลเอก แล้วก็ข้ามไปเยี่ยมชาวต่างชาติที่ถูกช่วยออกมาจากพื้นที่เมืองสแกมเมอร์
ค่ะ
ภาพอย่างนี้ที่ปรากฏเนี่ย สังคมโลกเขาจะคิดอย่างไร
อืม
ถูกไหม
ใช่ค่ะพี่นายแต่มีคนเห็นแย้งเหมือนกันนะ
อืม
บางคนเห็นแย้งว่าพี่ไทยเราไม่ทำปล่อยปัญหาคาราคาซังมานาน พอหลิว จงอี้มาเนี่ยเขาจัดการได้เด็ดขาดก็น่าจะให้เขาจัดการหรือเปล่าอันนี้บางคนเขามองแบบนั้นมันมีคนเสนอมา
เดี๋ยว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  แยกเป็นสองประเด็นเข้าใจเข้าใจผมเข้าใจได้ไง
เออ อืม ค่ะ
ก็คือถ้า ถ้าปักกิ่งไม่กดปุ่มคงไม่ได้ถึงขนาดนี้พูดกันตรงๆไม่ต้องอ้อมค้อมหรอก
อืม
แต่คราวนี้มัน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 แยกเป็นสองประเด็นนะ
อืม
มันแยกเป็นสองประเด็นไม่ได้หมายความว่าเราจะปฏิเสธเราจะไม่ให้เขาเข้ามายุ่งกับ
อืม
ปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์แต่เราจะดึงเขามาร่วมยุ่งกับปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์อย่างไร
เราควรร่วมไป take action กับเขา
มันเป็นเรื่องเกียรติภูมิมันเป็นเรื่องศักดิ์ศรีมันเป็นเรื่องสถานะในสังคมโลก
อืม
ในการยืนระยะในเกมการเมืองระหว่างประเทศ
อืม
มันมันเป็นสองเรื่อง
อืม
ถูกไหมครับเข้าใจเข้าใจ
การแก้ปัญหาดีแหละ เราเข้าใจได้อืม
ดีเข้าใจเข้าใจ